พ่อครับพ่อ ทำไมพ่อต้องแต่งตัวคนงาน พ่อเป็นเจ้าของบริษัทไม่ใช่เหรอ พ่อคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาจะชอบพ่อจริงๆเหรอ
ที่พ่อทำแบบเนี้ยเพราะพ่ออยากหาคนที่เหมาะที่จะมาเป็นแม่ใหม่ที่ดีให้ลูกไง ไปเถอะนะลูกไปกับพ่อ สวัสดีครับ
คุณคือคนที่มานัดบอร์ดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมเองครับ
ที่แท้คุณก็คือคนที่ป้านิดแนะนำมานี่เองอะ แต่ว่า ป้านิดเขาไม่ได้บอกเลยนะคะว่า คุณคือคนงานก่อสร้างแล้วก็ยังมีลูกติดมาด้วยอะ
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ คุณทั้งยังสาวยังสวยอยู่ ผมไม่คู่ควรกับคุณเลยนะครับงั้นผมกับลูกขอตัวกลับก่อนแล้วกันครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ อย่าพึ่งเลยค่ะไหนๆคุณก็มาแล้วอะเรามานั่งคุยกันก่อนดีไหมคะ
ได้ครับวลิศลูกเดี๋ยวลูกไปเล่นตรงนั้นก่อนนะรอพ่ออยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะครับ
รู้แล้วครับ ผมจะเชื่อฟังพ่อ
อือฮึ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
คือจริงๆแล้วครับผมก็ไปนัดบอร์ดมาหลายครั้ง แต่พอเขารู้ว่าผมเป็นคนงานก่อสร้างแล้วมีลูกติด เขาก็ไม่ฟังผมเลย แล้วเขาก็เดินหนีผมไปแต่คุณทั้งสวยแล้วก็ยังดูดีคุณยังมานั่งคุยกับผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็แค่คิดว่าไหนๆคุณก็มาถึงแล้วอ่ะเราก็ลองคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแล้วมันถูกคอเนี่ยเราก็คุยกันต่อได้ แต่ถ้าเกิดคุยกันแล้วมันไม่ใช่เนี่ย สุดท้ายเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ
ผมขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะครับผมชื่อเอ็มอายุ30ปีทำงานอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างครับ ได้เงินเดือนราวๆ12,000ครับ ไม่มีบ้านไม่มีรถแล้วก็ยังมีลูกติดด้วยครับ แบบเนี้ยคุณน่ะคงไม่มองผมหรอกครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยค่ะ เท่าที่ฉันฟังคุณพูดมาแล้วเนี่ย ฉันแค่รู้สึกว่า คุณเป็นผู้ชายที่ทำงานหนัก ไหนจะต้องตากแดดตากลมแล้วคุณก็ต้องเลี้ยงลูกไปด้วยอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณเองก็คงจะเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ
คุณ ไม่รังเกียจผมเหรอครับ ผมทำงานก่อสร้างแล้วก็ยังมีลูกติดด้วยครับ
ฉันไม่รังเกียจหรอกค่ะ คุณลองคิดดูสิคะ ผู้ชายที่ทั้งต้องทำงานหนักๆขนาดนี้แล้วก็ยังต้องเลี้ยงลูกไปด้วยแถมคุณยังเลี้ยงลูกได้ดีขนาดเนี้ย ฉันว่าผู้ชายแบบคุณเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากเลยนะคะ
คุณนี่เป็นผู้หญิงที่ดีจังเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากอะที่ผมเคยเจออะครับ เขาก็ รู้ว่าผมทำงานก่อสร้าง แล้วมีลูกติดด้วยอะเขาก็ไม่ฟังผมเลยครับ แล้วเขาก็ไม่คุยกับผมเลย ผมยังคิดอยู่เลยนะครับว่า ผู้หญิงสมัยนี้เป็นแบบนี้กันไปหมดแล้ว
ไม่หรอกค่ะ สำหรับฉันแล้วนะคะผู้ชายที่ฉันจะเลือกคบด้วยเนี่ย เขาไม่ต้องเป็นผู้ชายที่หล่อมากๆหรือว่ารวยมากๆหรอกนะคะ แค่เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำมาหากิน เป็นคนที่ดีกับฉันมากๆแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ ถึงตอนเนี้ยผมอาจจะยังไม่มีอะไรนะครับแต่ผมสัญญาเลยว่าผมจะทำงานหนัก แล้วก็เลี้ยงลูกให้ดีแล้วก็ดูแลคุณด้วยดูแลพ่อแล้วก็แม่คุณ ให้ดีด้วยครับ คุณว่าผมโอเคไหมครับ
ฉันว่าคุณก็โอเคนะคะ คุณเป็นคนซื่อๆเป็นคนมีความรับผิดชอบมากๆงั้นเอางี้ดีกว่าไหมคะ ฉันว่าคุณกับลูกคุณน่ะก็น่าจะยังไม่ได้ทานอะไรกันเลย งั้นฉันขอเป็นคนเลี้ยงข้าวคุณกับลูกคุณสักมื้อนะคะ เราออกไปหาอะไรทานข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ผมมีร้านฟาสต์ฟู้ดอยู่ร้านหนึ่งทั้งอร่อยแล้วก็คุ้มราคามากเลยครับผมกับลูกไปกินกันบ่อย
ก็ดีเหมือนกันนะคะ จริงๆฉันก็ชอบกินฟาสต์ฟู้ดมากเหมือนกัน งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ๆได้ครับเดี๋ยวผมขอไปตามลูกก่อน
โอ้ท่านประธาน ผมหาท่านประธานตั้งนานน่ะ
คุณมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ท่านประธานเหรอคะ แล้ว ไหนเมื่อกี้คุณบอกฉันว่าคุณเป็นคนงานก่อสร้างไม่ใช่เหรอคะ แล้วท่านประธานคืออะไรอะคะ
นี่ท่านประธานบริษัทครับเขาไม่ใช่พนักงานก่อสร้างนะครับนี่คุณกำลังเสียมารยาทกับท่านประธานของผมนะครับ
เออคือว่าฉันไม่ทราบอะค่ะ คือคุณเขาบอกฉันว่า
นี่ต่อให้คุณไม่รู้เนี่ยคุณก็ไม่ควรเสียมารยาทบอกว่าคนอื่นเป็นคนก่อสร้างแบบนี้นะครับ
เลขาทีมคุณพอได้แล้ว นี่คุณเสียมารยาทมากแล้วนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเสียมารยาทกับคุณจริงๆ ส่วนคุณมีเรื่องอะไรก็พูดมาเลยครับ
ต้องขอโทษด้วยครับท่านประธานพอดีว่าตอนนี้ที่บริษัทมีเรื่องด่วนให้ท่านประธานต้องตัดสินใจครับแต่ว่าผมติดต่อท่านประธานไม่ได้เลยผมเลยต้องตาม GPS ในมือถือท่านประธานมาผมต้องขอโทษที่มารบกวนนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ้างั้นคุณไปรอผมที่รถก่อนอีกสัก10 นาทีเดี๋ยวผมจะเดินไปครับ
ได้เลยครับท่านประธาน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับนายหญิง
ฉันไม่ใช่นายหญิงนะคะ
อีกไม่นานก็ได้เป็นแล้วครับ
เลขาทีม
ครับงั้นผมไปรอที่รถนะครับ
ว่าแต่ ทำไมคุณเป็นท่านประธานคุณถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อคือ ความจริงมันเป็นแบบนี้นะครับคือผมอะเคยคบกับผู้หญิงอยู่คนนึง แล้วทีนี้เขาอะไม่ได้ดีกับผมเลยครับ และเขาก็ไม่ได้ดีกับลูกผมด้วย คือ ลูกอะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมครับ ผมก็มาทดสอบดูว่าใครจะมายอมรับผมกับลูกได้ โดยที่ไม่สนฐานะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคต ฉันคบกับคุณเนี่ย ฉันก็จะต้องรักลูกคุณเหมือนเป็นลูกแท้ๆของฉันอยู่แล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกคุณก็น่ารักจะตายไป
ไม่คิดเลยนะครับว่าการทดสอบครั้งนี้ จะทำให้ผมมาเจอรักแท้ หวังว่าทุกคนจะช่วยอวยพรให้ผมกับตองนะครับ
ฝากทุกคนคอมเมนต์มาอวยพรให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้ว นี่คุณไม่ต้องไปทำงานแล้วเหรอคะ
อ๋อ คือจริงๆมันยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะครับ
ค่ะ ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากฐานะ แต่มันเกิดจากหัวใจที่พร้อมยอมรับกันและกัน